ในป่ามีใบไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้นดินมากมายมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้เราโกยใบไม้ออกและได้พบใบไม้ที่เน่าเปื่อยอยู่ข้างใต้ลึกลงไปอีกเราได้พบดินสีดำอ่อนนุ่ม ไสเดือนและมแมลงต่างๆที่อาศัยอยู่ใต้ซากใบไม้ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างดินกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินกันต้นไม้ในป่าจะผลัดใบทุกปีใบไม้ที่ร่วงหล่นเหล่านั้นจะถูกเชื้อราย่อยสลาย กิ้งกือและสิ่งมีชีวิตอื่นๆจะเคี้ยวใบไม้ที่อ่อนนุ่มให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆและถ่ายมูลออกมาจุลินทรีย์ย่อยสลายมูลทำให้ดินเป็นสีดำและอุดมสมบูรณ์ ช่วยที่ทาให้ต้นไม้ในป่าเจริญเติบโตได้นะครับนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่อยู่ในดินนั่นเองครับแล้วมันมีวิธีอะไรนะครับอืมเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับพี่เฮาจะทําการทดลองให้น้องซิวซิวแล้วก็น้องๆทางบ้านเนี่ยได้ชมกันนะครับโดยการนําขี้คือแล้วก็ไส้เดือนเนี่ยมาไว้ในอ่างแก้วแล้วก็ใส่เศษใบไม้ลงไปไปดูกันครับว่าจะเกิดอ,อะไรขึ้นตื่นเต้น ก็ใส่มแมลงหลายชนิดที่อยู่ใต้ชั้นของซากใบไม้เช่นกิ่งเกืือและหมัดไม้ลงไปในจานแก้วที่มีซากใบไม้อยู่ในเวลา3วันซากใบไม้ทางด้านซ้ายมือจะถูกกินหมดมูลของหมัดไม้มีรูปทรงสี่เหลี่ยม ส่วนมูลเหล่านี้เป็นมูลของกิ้งกือมูลของมันเป็นก้อนสีดำนี่คือมูลของไส้เดือนมูลทั้งหมดนี้ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ร่วนและมีความชื้นเพื่อทำให้พืชเจริญเติบโต ไส้เดือนช่วยทาให้ดินที่อยู่ใต้ชั้นซากใบไม้อุดมสมบูรณ์ได้มาตรวจสอบกันว่าพวกมันทําได้อย่างไรเราใส่ไส้เดือนหลายตัวลงไปบนดินที่มีซากใบไม้ที่เน่าเปื่อยแล้วอยู่ด้านบนเราใช้ดินสีเหลืองเพื่อทําให้มองเห็นดินและซากใบไม้ได้ง่ายขึ้นไส้เดือนพยายามขุดลงไปใต้ดินลึกลงไปเรื่อยๆ ขณะที่ไส้เดือนมุดลงไปใต้ดินพวกมันได้ขุดโพรงทิ้งไว้ด้วยโพรงเหล่านี้เป็นช่องทางส่งอากาศและน้ำซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชในตอนแรกดินและซากใบไม้จะแยกกันอย่างชัดเจนแต่ในเวลาสิบวันพวกมันจะผสมรวมกันเป็นแบบนี้ในดินเหลืองเราจะเห็นเส้นบางเส้นอยู่เส้นสีดำทั้งหมดนี้คือมูลของไส้เดือน ไส้เดือนกินซากใบไม้ที่เน่าเปื่อยและปล่อยมูลไว้ในดินปริมาณของมูลที่ไส้เดือนปล่อยออกมาในแต่ละวันจะมากเท่ากับน้ำหนักตัวของพวกมันไส้เดือนมีบทบาทสำคัญในการนำสารอาหารจากซากใบไม้ไปสู่ดิน เกเนี่นะครับก็พบว่าไท้เดือนเนี่ยกินเสศษชากใบไม้นะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถ่ายมูลลงดินนี่คือการให้อาหารดินของไทเดือนนั่นเองครับในมูลสัตว์เหล่านี้มีอะไรทําให้ดินอุดมสมบูรณ์และต้นไม้โตถึงขนาดนี้อถ้าอยากรู้คําตอบนะครับเราไปฟังคําตอบจากผููเชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าครับ ไสเดือนนะครับรวมถึงสิ่งนี้วิตต่างๆเช่นพวกไรนะครับพวกมแมลงหางดีทั้งหลายๆพวกนี้เนี่ยนะครับมีบทบาทที่สําคัญในระบบดิเวศมากเลยคือจะช่วยในการย่อยนะครับเศษซากต่างๆทั้งใบไม้นะครับทั้งเศษไม้ต่างๆเนี่ยที่ปกติเนี่ยย่อยได้ยากนะครับให้มีขนาดเล็กลงเล็กลงพอที่แบคทีเรียนะครับแล้วก็เชื้อราเนี่ยจะสามารถย่อยไปได้ซึ่งในพวกลําไส้ของพวกไสเดือนนะครับหรือพวกมแมลงต่างๆเหล่า,ลานี้เนี่ยจะมีแบคทีเรียและเชื้อราอยู่ นะครับซึ่งจะช่วยในการย่อยซึ่งพอไส้เดือนกินสร้างข้างบนแล้วนะครับก็จะลงไปข้างล่างนะครับไปข่ายมูลข้างล่างหรือบางตัวกินจากข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบนทําให้เกิดการหมุนเวียนของแร่ธาตุในแนวตั้งนะครับซึ่ง,งต่างๆเหล่านี้เป็นบทบาทที่สําคัญของสิ่งมีชีวิตในดิน